ความเคลื่อนไหวของจิตมากกว่าความเหน็ดความเหนื่อยภายในร่างกาย หรืออิริยาบถที่เคลื่อนไหวนั้นให้ดูจิตมากกว่าทุกอย่างจึงสมกับว่าเราภาวนาจิตภาวนานะ ในการนั่งก็เหมือนกัน เรานั่งภาวนา มันมีหลายจังหวะการนั่งเนี่ยจังหวะของการตั้งจิต ของการบริกรรมของการพิจารณาเนี่ยมันหลายขั้นหลายตอน เมื่อถึงขั้นที่มันเจ็บปวดแสบร้อนมากๆเราจะใช้วิธีใด ต่อ งานประเภทนั้น นี่ทุกขสัจประเภทนี้แสดงขึ้นมาคือมีความทุกข์ร้อน ภายในร่างกายของเราแผดเผาไปหมดทั่วร่างกาย เราจะปฏิบัติอย่างไรกับทุกขสัจประเภทนี้ที่จะทนเอาเฉยๆให้ ให้สู้มัน